ดีหรือไม่ดีเราถือหลักธรรมหลักวินัยเป็นใหญ่ ดีก็ขอให้ดีตามธรรมตามวินัย ไม่ดีก็ขอให้ไม่ดีนอกธรรมนอกวินัย ขอให้ลูกคุณเข้าใจ ไม่ใช่ว่าจะเอาทิฏฐิมานะของตัวเองออกมาใช้ในการสั่งสอนโลกไม่มี ไม่มีแล้วลูกเต้าขนาดนี้มีแต่ความบริสุทธิ์ล้วนๆเผยอยู่ตลอดตลอดตลอดเบื้องต้นท่ามกลางบั้นปลายที่สุด อย่างนั้นจะกล้าท้าจัดโลกนี้แต่โลกธาตุให้มาดูเหรอ มาดูนี่เราไม่ใช่ของเทียม คุยใช่ไหมไม่บรรลือสีหนาทอย่างองอาจ ลูกหลานเอ๋ย พุทธเจ้าตรัส เราตถาคตขอบอกลูกบอกหลาน พึงบรรลือสีหนาทได้อย่างองอาจ ว่ามรรคผลปณิพพานพระอรหันต์ไม่มีในศาสนาอื่นศาสดาอื่นนอกจากพุทธศาสนา พึงแน่ใจตายใจในมรรคแปดศีลสมาธิปัญญาจะนำพาสัตว์โลกผู้ประพฤติปฏิบัติตรงต่อสถานที่ที่มีความสุขเลิศที่สุด นั่นคือเมืองปณิพพาน ลูกเต้าจะทำไหมแต่ลูกเต้าทำลูกเต้าก็ได้ดีได้ดีตามวินัยถ้าลูกเต้าไม่ทำลูกเต้าก็ไม่ได้ดี เพราะผิดธรรมผิดวินัย ตั้งแต่หลวงปู่เป็นพุทธมามกะในสมัยที่ครองฆราวาสอยู่หลวงปู่ไม่เคยที่จะผิดธรรมผิดวินัย กรรมอันใดที่เป็นกรรมดี ที่เป็นไปเพื่อละเพื่อวางเพื่อพ้นโลกพ้นสงสารเข้าสู่พระนิพพานเราทำกรรมนั้น กรรมใดที่ไม่ดีต้องตกนรกหมกไหมเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน เข้าสู่ทุคติภูมิกรรมนั้นเราไม่ทำ เราจะทำแต่คุณงามความดีตามธรรมตามวินัย เมื่อลูกเต้าทราบก็พึงประพฤติปฏิบัติ ปฏิบัติตามไหนก็ปฏิบัติตามธรรมตามวินัย สันทิฏฐิโกการรู้เองเห็นเองของลูกเต้าก็จะเกิด